วิธีเช็คเพื่อนบล็อกไลน์เราหรือไม่มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ LINE เสร็จแล้วให้มากดแชทตรงนี้ และให้เข้าไปที่แชทเพื่อนที่เราต้องการจะเช็คได้เลยครับ เมื่อเข้ามาที่แชทเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ไอคอนสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนตรงนี้จนเจอกับไอคอนร้านค้าแบบนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่สติกเกอร์สักหนึ่งอันนะครับ สติกเกอร์ที่กดเข้ามานะครับ จะต้องไม่ฟรีนะครับ เป็นสติกเกอร์ที่เราจะต้องใช้เหรียญในการซื้อเท่านั้น แต่การเช็คแบบนี้นะครับ เราไม่ต้องซื้อสติกเกอร์นะครับ เราสามารถเช็คแบบฟรีได้เลย เพียงแต่เราจะต้องเข้ามาที่สติกเกอร์ที่มีการซื้อเท่านั้น เมื่อเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ส่งเป็นของขวัญตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกไปที่เพื่อนที่เราต้องการจะเช็คได้เลยครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้เรากดตกลง เมื่อกดตกลงมาแล้ว มันขึ้นว่าไม่สามารถส่งของขวัญได้ เพราะเพื่อนคนนี้มีสติกเกอร์ชุดนี้อยู่แล้ว ก็ถ้าขึ้นแบบนี้ก็จะมีโอกาสที่เพื่อนคนนี้จะบล็อกไลน์เรานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ลองเลือกสติกเกอร์เพิ่มอีกสักตัวนะครับ กดย้อนกลับในหน้านี้ กดย้อนกลับ มาอยู่ที่ร้านสติกเกอร์ ให้กดเลือกสติกเกอร์อื่นมาอีกหนึ่งตัว เสร็จแล้วให้กดเช็คเหมือนเดิมครับ กดส่งเป็นของขวัญ กดเลือกไปที่เพื่อนที่เราต้องการจะเช็ค เสร็จแล้วกดตกลง นี่นะครับ ถ้าขึ้นแบบเดิม ไม่ว่าจะเปลี่ยนสติกเกอร์ไปอีกกี่สติกเกอร์นะครับ ก็จะขึ้นแบบเดิม ก็แสดงว่าเพื่อนคนนี้เขาได้บล็อกไลน์เราไปแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเช็คกันได้เลยนะครับในเราลองมาดูครับว่าถ้าเพื่อนไม่ได้บล็อกไลน์เรา เราใช้วิธีนี้ไปเช็คมันจะเป็นแบบไหน ตรงนี้นะครับ ให้เรากดตกลง ถ้าเป็นสติกเกอร์เดิมนะครับ ลองเปลี่ยนรายชื่อเพื่อนจากตรงนี้ดูครับ เป็นคนนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วกดตกลง นี่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนนะครับไม่ได้บล็อกไลน์เรา มันจะขึ้นว่าคุณมีเหรียญไม่พอ ต้องการซื้อเหรียญเพิ่มหรือไม่ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ไปเช็คแบบง่ายๆได้เลยนะครับโอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเช็คสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้ว่าเพื่อนบล็อกไลน์เราหรือไม่ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเช็คได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ